หยิบจีบมาเก้าหนึ่ง สอง สามแขนตึง กระทุ้งหนึ่งฉายเท้า กระทุ้งสองฉายเท้า กระทุ้งสามฉายเท้า กระทุ้งสี่วางหลังเก้าหนึ่งเก้าสองแตะสาม เอ๋ยหน้า รักเอ๋ย วางหลังหน้ารักดลุนกระดก ก้าวข้างนั่งลง กระดก ตั้งเข่าปะหน้าเค้ก สาลุกขึ้นยืนทอดรัก ปะยก วาง หนักหลัง เก้า หนึ่งเก้าสองเก้า สามหยิบจีบมาเก้า เก้ากระดกวางหลังสะดุดหยิบจีบมายิ้ม แก้มเหมือนควักออกมาลาไว้ที่คาง สะดุด ชี้ที่อกก้าวหน้า ชี้ที่หางตา ก้าวซ้ายก้าวหลังขวาหมุน เจ้ายิ้มเจ้าแย้ม หนักหลัง เปลี่ยนแขนตึง ปล่อย ติดตา หยิบจีบมา แขนยาว วางหลังปะ ยก วางยืดยุบหมุน อันนี้อัดหมดเลยเว้ย มาปะ กลางออกยืนรวมเท้าย้อนตัวเข้าโลตัวออก วางหลัง ฉายเท้า วางหลัง ฉายเท้า วางหลัง ฉายเท้าหันข้าง ปะ ยก วาง กระทุ้ง เก็บเท้ายืดยุบ ตุ๊บทิงทิงตุ๊บทิงทิงเอาแค่นี้ก่อนไหม